พี่น้องอีหลามาหอดเวทีแล้ว
เอ้า
ขอบคุณมาก
ต้มอึ่ง
กินรถบ่ล่ะ
เบิร์ดจ้ะเรากินผู้เดียว
กินเบิร์ดผู้เดียวทั้งสองถ้วย
กินฮอดมาอิ่ม
อ๋อตรงมาขึ้นกันนะ
ไปขอเว็บเซเว่นพ่อ
ใส่กระปุกไปแม่ไปขอเวียบในเซเว่นแม่ป๋า เซเว่นก็ใจดี
เพราะงั้นที่หลังจะต้มดูไรมีขั้นตอน
มันหาย
ชั่วโมง
มันหายสิ
แก๊สเบิดแต่ละเครื่องทาง
มันหลายขั้นตอน
กินข้าวแล้วจ้ะ กินแล้วค่ะนอกเจ้าไปกินก๋วยเตี๋ยววันนี้ทุกคน
ป้าผู้ใหญ่ก็แม่แล้ว สูงก็แม่แล้ว
บอใหญ่ก็แต่โดด
สาวแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถืออันนั้นมาแม่ถืออันนั้นอิจฉาแม่มาเปลี่ยนกันนะแม่อุ้มกับตา ตาสวยดาว
อันนี้แม่ได้บ่เนี่ย
แม่
โอ้ย
พุ่นพุ่นพุ่น
มันยังไงเนาะทั้งเข่าทั้งประสดใส
ที่จะเหรียญบาท
ไปหา
แม่แม่นี่ล่ะ
แม่มีแต่เหรียญบาท
เพิ่นโพสทั้งบนทั้งล่างเด้ป้า
แม่ทั้งบนทั้งล่าง
ใกล้แล้วครับ เลื่อนเป็นวันที่สิบสามบอสโจบอก
ช่องสาวน้อยลำเพลิน
แย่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 
อะไรแย่
ยึดใส่ข้าวขาหมูครับ
นี่ไง
สองจาน
ร้านค้า
อร่อยหลาย
พิเศษ
ไปเอาไปไว้ที่รถกัน
ยื้อแม่
เอาข้าวคากีเด้อของผมคากีหนึ่ง
ไม่น่ารักหรอ
เยอะๆเอาอย่าง
ข้าวขาหมู
เนื้อหนังบอก เนื้อหนังหนึ่งคากีหนึ่ง
นี่ของใครนี่ใครเป็นพรีเซนเตอร์นี่
อยากกิน
ยาขาวเหมือนหนูเลย
พี่มอสมาถึงก่อนเราอ่ะ
จะมาขึ้นมาจอดก่อนอยู่นี่
มอดคือลูก มอดมาที่หลังเขาจะหอดก่อน
เป็นปอบบอก
ผู้ใดสู้ผู้ใดมาแน่นอนครับพี่น้องครับ คอมเมนต์ใต้คลิป
จะว่าจะบอกเลี้ยงโศกเลี้ยงหมันตอนนี้ตัวสั่น จุดทูบได้เก้าศูนย์สามซื้อเก้าศูนย์ไปใต้ก้อนอีกนะ
ระวังใส่เด้อ
ถ่ายคลิปไปเนาะพี่น้องเขาอีจำได้ทรงอิงขึ้นเวทีเมื่อนั้นไปช่วงพุ้งพ่อโจไหม
แม่นจ้ะ
สิบแปดสั้นไหม
เอาผมมีหลอด
เออแม่น
แล้วเพิ่นก็ว่าเมื่อคืนนี่สิบแปดล้าน
อืม
บา
ก็เลขฐานผ้าอีก
ฐานผ้ากัน
เลข
ที่คุณพ่อเอาผ้าไปอยู่สาเกียว
สามตัวเลย
สามตัว
ไม่แล้วพอนนว่าพอนน
ตรงไหม
สี่แปดหนึ่ง
สี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่
พอคือบ่ซื้อให้มันโกกลับ
อะไรเต่า
เสียขึ้นตัวใหญ่
ปีนี้ก็เสียปีแล้วถึงเรียกแล้ว
ถึงสามตัวตรง
อ้วนหนา
นี่นี่ล่ะตั้งแต่เกิดมานี่สามตัวตรงสามตัวโต๊ดทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะมีเท่านี้
เป็นปอบ
ไอ้แบบนี้มึงดู พูดแบบนี้น่าจะถึงลอตเตอรี่
คือเขาเนี่ย
พี่เจียวไปวงมาแล้วนะ
นี่น่าใช้มือต้องครับ
ออกมาแล้วนั่นมันมาบ่ได้เลยออกแม่ออก
ออกมาเลยนะ
โอ้ยแก้วแม่
นั่นแหละ
เดียวบ่ได้
บ้องหูจ้ะอันพอดีสิออกมาอันล่าง ก็เลยมาบอก <coughs> เราบ่หู
บนเป็นทรายแต่ข้างล่างเป็นดินเหนียว
ใช่แต่ว่าฝนมันตกก่อนหน้านั้นน่ะประมาณ
ก็หนานี่สองสองมือจีฝนตกจนเละเนาะ
เนี่ย
ได้พอเขามาก็ตกจ้ะ
สามเดือนที่แล้วฝนตก
ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นตาสร้างแผล
คือเป็นนักเสือ
พี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อขมวน ลูกสาวสวัสดีพ่อขมวนนะ
ครับสวัสดีครับโอ้ยเนาะไปใช้บัดนี้
เราเปลี่ยนสูตรไปขึ้นเซ็กเศร้าแล้วพ่อ
ไปพ่อไปพ่อ ไปพ่อ
ยินส่วนพอคำมวนเปลี่ยนสุดไปกินเช็คเศร้าเหรอ
พรุ่งนี้ไปไหม
ไปอยู่แล้วเอ้าไม่ไปได้ไงพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพคืนนี้เลยเนาะ
เอาแม่มาแล้วแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พ่อเดินเลยจ้ะ
อุ้ย
มันเบอรี่
พูดอะ
ถ่ายรูป
ได้ครับ
เซ็นให้พ่อ
ได้ครับให้พี่มันดูถ่ายให้ เราดูดูดูครับ
เนี่ยพี่ให้เส้นตังให้พ่อได้ป่ะ
ได้จ้า
เด็กแรกเนาะ
เฮ้ยแล้วสุด
นี่แหละ
โยโย่
มันมันต้องใส่รองเท้าพร้อมเล็กแล้ว
เพลงยินดี อาจารย์ตันตันแต่งให้ผู้หญิงม้วนม้วนจบเพลงแล้ว
เป็นเป็นทหารอีแบบ
เสื้อไง
ท่อนฮุกโคตรม้วนเลย
พอดีแบบนี้
พอดีแล้วค่ะ
เขาเรียกว่า oversize
oversize
oversize เป็นสไตล์
เป็นนั่นอยู่
มันก็แนวฮิปฮอปไงใส่แบบนี้แหละ เป็นสไตล์ วัยรุ่นฮิปฮอปยุคใหม่ครับ
สองคนมาส่งของเลย
มาส่งของบุรีรัมย์แล้วก็มานี่แล้วก็ขี่รถของกรุงเทพ
ตามตูดไปกัน
พี่หมอนมีปากกาไว้ในกระเป๋าเรา
แต่ว่าถ้วยถือไปดีใจแล้ว
คลิปลิงก์เลยนะ ยอมให้เซ็น
กระเป๋าไปในอีก
โอ้ไปในอีก มันน่ะ
ขอบคุณหลายๆแล้ว
พ่อหมอนกับเก้าศูนย์
ทะเบียนรถพ่อหมอดกับเก้าศูนย์นี่พอดี
เฮ้ยกินกูจ้า
ตั้งแต่กินกูต้ามารู้สึกดีอะไรเพราะว่าจากจากตาเหลืองๆขาวพร้อมแล้วถึงเรียกพร้อม
กินกูจ้า
เดี๋ยวถ้าบ่โทรให้บ่ได้กินเด้อ
โอ้ยมาริสตา
กูสตา
อันนี้ให้ให้พ่อพ่อนนท์กับกับพ่อโจเด้อ
ครับขอบคุณคุณแม่ครับ
กินวะเนาะ
ครับอยู่ดี
อยากกินอึ่งบอก
ความร่างกายแข็งแรง
เอาให้กิน
ไปเต้นก่อนพ่อมีหยังอีกเสื้อไผ่
นั่นเอาอีกแล้วพ่อพี่แกล้งอะไรอีกแล้วได้ไหม
โอ้ยมานี่
ไปเต้นก่อนมันจะขึ้นเวทีก่อนเดี๋ยวแบบไหน
มานี่
โอ้ครูขวัญตัวนี้พี่หมอนถ่ายรูปหน่อยมามาพี่ก่อนล่ะ
เรียบร้อยจ้า
โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
มาเจอตัวครั้งแรกพ่อตา